สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแล้วก็อยู่กันในช่อง Ping Ping plazaa นะคะวันนี้นะคะก็จะมารีวิวขนมจากจีนนะคะก็ไปซื้อที่ตลาดสำเพ็งนะคะอยู่กรุงเทพอ่ะตอนนี้ก็ยังอยู่กรุงเทพอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยค่ะ นี่นะคะของเราซื้อมา260 บาทอ่ะมาอย่างแรกที่เราอยากรู้ขนมอันเนี้ยคือขนมอะไรเราไปเจอมา มาค่ะโอเคเดี๋ยวเรามาลองแกะกัน ตั้งแต่2021เลยเนาะ โอ้ my god นี่นะคะขนมอันนี้คืออยากรู้จริงๆว่ามันเป็นขนมอะไร ออกแล้ว เฮ้ย คุกกี้ มีคุกอุ้ยทุกคน มันเป็นคุกกี้แล้วให้เราแกะเหรอ มีสองไม้แม่แกะไหม เจ๊แกะไหม
ไม่เอาอ่ะเธอแกะเลย
อุ้ยมีบัวด้วยนะคะโอเค เดี๋ยวเรามาลองสุ่ม เลือกกันนะคะ ว่าจะเอาอันไหน อ่ะ โอ้โหเราได้ลูกทรงอย่างนี้ เรียกว่าอะไรอะแม่
สี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ
อ๋อสี่เหลี่ยมจัตุรัสโอเคเดี๋ยวอันอื่นเก็บเอาไว้ก่อนนะคะมาเริ่มแกะกันเลยค่ะอุ้ยไปแล้ว โอเคทุกคนเราก็มาแกะกันเลยนะคะ เฮ้ยยากอะยากอยู่นะไม่ได้ง่ายนะทุกคนคือมันแข็งอะ อู้ ขอลองชิมหน่อย อร่อย อร่อยดีค่ะ โอ้โห
เป็นไงฟินไหมคะ
มันแข็ง แข็งมาก อ่ะแกะต่อ มันก็เหมือนขนมแบบ มันเป็นขนมแบบเม็ดเม็ด วงกลมบ้านเราอ่ะ
เม็ดเม็ดวงกลมไงคุกกี้เหรอคะหรืออะไร
มันเป็นเม็ดกลมๆที่แบบมีช็อกโกแลตจุ่มด้วยอ่ะ
อ๋อ
<laughs> ที่เปิดไข่เซอร์ไพรส์อ่ะ
อืม บิสกิตอะไรประมาณนั้น
อันนี้เขาเรียกคุกกี้หรือบิสกิตเนี่ยแม่
เป็นบิสกิตอะค่ะ
แกะยากจังเลย อย่าตายนะอุ๊ย
คือแบบเอ้ย
<laughs> แม่ค่ะลองกินค่ะ เป็นไง อ๋อเป็นไงคะ
อืมหอมค่ะมีกลิ่นนมด้วย
มันแบบ ถูกปาก
อืม
อร่อยมา ขนมชิ้นต่อไปนะคะอันนี้เก็บไว้ก่อน เก็บก่อน <laughs> ทุกครั้งเดียวเลย
ไหนเขามีของแถมอะไรมาด้วย
อ่ะเดี๋ยว ใช่ นี่มันเอาไว้ที่ต่อ
เป็นเหมือนคล้ายๆแผ่นโฟมปะ
จาจาโฮมคล้ายๆจาจาโฮม
เออประมาณนั้นแหละไหนเอาให้โชว์เพื่อนๆหน่อยเพื่อนๆยังไม่เห็นเลยค่ะ
อ๋อ นี่ค่ะ มีข้างหลังด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาลองแกะกันนะคะ
อืม น่ารักดี อ่ะลองต่อดูสิ
อุ้ยฉันจะต่อได้ไหมก่อน มันจะแตกปะเนี่ย โอ้ my god เพิ่งเคยแกะแบบนี้อุบมา <laughs> ใส่มั่วนะทุกคน <laughs> เราใส่มั่วๆนะ ตายแล้ว ตรงนี้พับแล้วทุกคน มันเล่นยากอะ <laughs> ตั้งได้แล้ว
โอเค
มา โอเคค่ะ เดี๋ยวเราลองไป ดูขนมชิ้นต่อไปกันเลยนะคะ ขนมชิ้นต่อไป มันเป็นเท้าหมีค่ะ มันเป็นอุ้งตีน
ไหนอ่ะ
อุ้ยอุ้งเท้าหมี อันนี้ค่ะ <laughs> เราอยากรู้มันคล้ายๆขนมไข่ แต่น้องน่ารักมากเลยเดี๋ยวเรามาลองแกะชิมกัน อุ้ย อันนี้แม่โหยหาย
เอ้ย
เจ๊แกะให้ได้นะ
ไปเอากรรไกรในครัวตัด
อ่ะ มานะคะ ก็ขนมอุ้งเท้าหมี เราขอเรียกอุ้งตีนนะคะ ก็น้องแบบเป็นแบบนี้คือแม่เราอยากกินมากเลย อ่ะ แม่ลองกินค่ะ เจ๊กินด้วย อ่ะ เดี๋ยวฉันกิน
นี่นะคะ
อ่ะ นี่นะคะ มาลองกินกันแกะเลยเจ๊ ฉันแกะให้ไหม มันเป็นนุ่มๆอ่ะ
หนูแกะอันเดียวก็พอ
โอเค โอเค
ค่ะ เดี๋ยวแบ่งกันชิมก็ได้
ลองดมดิ กลิ่นเหมือนน้ำมัน
ไหนขอชิมหน่อย ก็เป็นกลิ่นเหมือนขนมไข่เลยอะ
อ่ะ
ขนมไข่โบราณอะ
ไม่เคยกินเลย
เธอลองชิมสิ เดี๋ยวฉันชิมให้ดู
ขอกินอันนี้ เป็นไงบ้าง
เหมือนยูโรคัสตาร์ดเค้ก
ใช่
ใช่เลย แต่ไม่มีไส้ แต่อร่อยมาก
ได้ <laughs> ดูปลาขนมอันนี้ค่ะ
เหมือนยูโรคัสตาร์ดเค้กเลย
ขนมอันนี้เราให้7คะแนนให้7เต็ม10ส่วนขนมอันนี้เราให้6เต็ม10เอ้ย5เต็ม10ดีกว่า
แต่แม่ให้8 เต็ม 10นะอันเนี้ย
หนูว่ามันจืดอ่ะ
ไม่ชอบ
<laughs> รสชาติมันแปลกอ่ะกินให้หน่อยค่ะ
มันคือยูโรคัสตาร์ดเค้กเลยค่ะ
ใช่แต่หนูไม่ค่อยชอบมันจืดไป อ่ะ นี่นะคะ ขนมชิ้นต่อไปนะคะ มันเป็นขนม โอ้ เสียงจื้อนะคะ น้องหมาเรา น้องหมาของ
ของรูมเมท
ไม่ได้ของรูเมทนะคะ ชื่อจื้อแต่เราชอบพูดผิดว่าอื้อ
<laughs>
<laughs> นี่นะคะ น้องก็จะเป็นแบบมาม่าเป็นวงกลมนะ มาลองชิมกันนะคะ โอ้ my god โอ้ my god แกะยากอยู่ โอ้โห เละมาก อุ๊ย
ไหนโชว์หน่อยสิเป็นก้อนแบบไหนอ่ะ
มันเป็นก้อนแบบนี้ค่ะ
ก้อนกลมๆเลย
มันหวานหวานอ่ะ
เธอถือนิ่งๆได้ไหมคะถือโชว์นิ่งๆได้ไหม
โอเค นี่ค่ะ
โชว์แป๊บเดียว จะเห็นอะไรเอาวางใหม่ โชว์ใหม่
นี่ค่ะ
อือฮึ
คือแบบหวานนะ
หวานหวานเผ็ดๆแต่แม่ชอบมากอร่อยมาก
เอาไป
อือหืออร่อย
เอาเคี้ยวไปให้หมดเลย ขนมมาม่าเมื่อกี้นะคะก็เป็นขนมอันนี้เราให้สัก9 เต็ม 10แล้วว่ามันหวานเกินไปหน่อยคือแบบ มันอร่อยนะแต่มันหวานอ่ะเดี๋ยวเรามารีวิวขนมโกโกวานี่คือเราไปเจอแล้วมันแบบ นี่ค่ะแล้วมันมีคนแกะนะคะเหมือนแบบเป็นรอยแกะ เดี๋ยวเรามาลองกินกันนะคะ น้องเหมือนผลไม้เลยทุกคนดูดิ โอ้มันดูไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่นะคะ เรารู้สึกว่ามันเหมือนขนมแบบที่มันแถมกับของเล่นหรือสติกเกอร์บ้านเราอ่ะทุกคน มันดูน่ากลัวมากไม่กล้ากินเลยจริง เราคือเรา
อืม
เผลอได้รูปอะไรก็ไม่รู้ค่ะโอ้โหไม่อยากได้เลยนะ แกะก็ยากคือแบบแต่มันก็ดีนะคะแต่ ทุกคนเราได้รูปทรงดาวคือโคตรแกะยากเลยค่ะ
ทำไมกล้องไม่โฟกัสเลย
ไหน
อ่ะโอเค
<laughs> เห็น
เธอต้องเจาะลงไปปะ กดลงไป
โอ้โหแกะยากอ่ะ
แล้วทีนี้แบบ มันอยู่บนเตียงนอนไงมันก็จะ ทำยาก
เดี๋ยว <laughs> ใช่อุ๊ยถ้าเกิดแตกขึ้นมานี่ทำไงอ่ะ
มันจะเป็นเหมือนน้ำตาลเนาะอันเนี้ย
อุ๊ย อืมใช่ใช่ใช่
เหมือนลูกอมน้ำตาลที่แบบ
มันเหมือนกับลูกอมน้ำตาลที่แถมสติกเกอร์ด้วยอ่ะ
อืม
แถวบ้านอ่ะ อุ๊ยเหมือนอะไรนะลูกอมแบบที่เราซื้อที่เซเว่นน่ะ อู้ ยากอ่ะ เอาเดี๋ยวขอลองหักนะ โอ้ไม่กล้าหักเดี๋ยวกลัวแตก ยากอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาลองแกะใหม่นะคะแกะบนกล่องเลย โอ้ my god แกะยากจังเลยอ่ะ
ไม่น่าได้มันหนาเกินไปอ่ะ
ต้องเลียปะเลีย หรือว่ามันต้องเลียหรือเปล่าแม่มา
อืมฉันว่าชิมเลยดีกว่ามันคืออะไร
เดี๋ยวเลียดีกว่า เลียแบบ
อร่อยไหม
เลียแบบซีเรียส มันก็อร่อย
กัดสิกัดกินสิ
เดี๋ยวค่อยกัด เลีย
อุ้ยเลียอย่างนั้นแล้วใครจะกินน่ะเธอ
<laughs> ฉันกินเอง
กินให้หมดนะ
มาเดี๋ยวเรามาลองแกะกันต่อค่ะ อุ้ยก็ง่ายขึ้นระดับหนึ่งนะทุกคนแต่ มันก็ยังหนาเหมือนเดิมโอ้ <laughs> เรากำลังเลีย แม่ไม่ต้องถ่ายก็ได้นะ
เลิกพยายามเถอะ
รสชาติอร่อยอ่ะ อะไรนะ ก็คือมันก็ยังแกะยากนะคะ เอาเป็นว่า <laughs>
อ่ะ
แตกตู่
ไหนให้ดูขอดูเนื้อหน่อย
น้องเป็นอย่างนี้
ไหน
นี่น้องเป็นอย่างนี้
นิ่งๆนะคะนิ่งๆนะ เออเป็นเนื้อแบบนั่นแหละเหมือน
เนื้อน้องเป็นแบบ ลูกอม
ลูกอมมาแหละ
แต่คือแบบโลกตายแล้วค่ะ
<laughs>
ไม่น่าแกะเลยค่ะ
ไม่น่าซื้อตั้งแต่แรก
ทำไมอ่ะ
รสชาติเป็นไง ห่วย
มันก็ไม่ได้ห่วยนะ แต่รู้สึกว่ารสชาติมันเหมือนยา
ดูหน้าเนี้ยก็คือห่วยนั่นแหละแล้วก็จะได้ทิ้งนะคะอันเนี้ย
ไม่อร่อยเลย แค่อมอม ทิ้ง <laughs> ทิ้ง ไม่อร่อย อันนี้นะคะ เราให้แบบ แค่1 เต็ม 10อะโอ้ยมันแข็งโป๊กเลยอะคือแบบ เดี๋ยวขอลองอมนะ มันเป็นกับรสชาติหรือเปล่า คือเราจะลองกินสีส้มดู สีส้มอร่อย มันก็แข็งแข็งอะ มันเหมือนลูกอมหัวใจอะเธอ
เออลูกอมที่เป็นหัวใจเป็นดาวอะไรอย่างเงี้ยที่แถมแถม ถ้าคนชอบก็ชอบแหละเนาะ
เราไม่ค่อยชอบอะ มันอร่อยหรือไม่อร่อย มันเหมือนนมอะ
หรอ
หนึ่งอย่างก็เหมือนนมหนึ่งอย่างก็เหมือน ผลไม้ อร่อยไม่อร่อยก็ไม่รู้ มันอร่อยหรือเปล่าหรือมันไม่อร่อยทุกคน เหมือนมันอร่อยอะหรือมันไม่อร่อยอะ
<laughs>
อ่ะทิ้ง <laughs> บายบายค่ะคลิปก็จบแล้วนะเดี๋ยว จบ อ่ะคลิปนี้นะคะ ก็จะมี EP 2นะคะ ก็ จะรีวิวเครื่องดื่มนะคะนี่ก็เหมือนเป็นเดี๋ยวค่อย รีวิวนะคะ เดี๋ยวตอนกลับถึงบ้านนะคะ แล้วก็จะรีวิวกันนะ บ๊ายบาย